สวัสดีค่ะ พาชมบอนสีมีนามว่า เมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุมเป็นบอนเป็นบอนด่างบอนป้ายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูความกัดด่างของเขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีหลายต้นนะคะแม่ค้ามีหลายต้นนะคะ เอามาให้ชมทีละต้นนะคะ ต้นแม่อยู่ที่บ้านนะคะ ต้นแม่อยู่ที่บ้าน วันนี้เรามาขายที่ตลาดวัดพระนอน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูความด่างความกัดด่างของเขานะคะ สวยงามมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้องๆของเขานะคะ เริ่มมีใบที่สี่นะคะ หลอดใบที่สี่ขึ้นมาแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ กัดด่างสวยมากๆเลยค่ะ เมืองนครชุมนะคะ ขอไป บอนสีเมืองนครชุมค่ะ อันนี้ใบเดียวใบแรกขึ้นมาก็สวยด่าง ด่างจึ้งมากๆเลยนะคะ ใบแรกนะคะ ด่างจึ้งมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับบอนสีเมืองนครชุมนะคะ เสน่ห์ศิลปะบนใบบอนชวนให้เราหลงไหลหลงรักเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ชมกันนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ